คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพปีใหม่นี้ก็มันๆเฮงๆนะครับต้อนรับปี65กันนะครับอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยนะครับ มาแล้วนะครับหวยซองปกเขียวนะครับงวดวันที่17มกราคม64นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดนี้ให้มาเลยนะครับท่านผู้ชมให้หลัก2หลัก5หลัก6หลัก9หลัก3หลัก8อีกรอบนะครับให้หลัก2หลัก5หลัก6หลัก9หลัก3หลัก8นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองปกเขียวแนวทางรัฐบาลไทยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่17มกราคม65นะครับลาภผลพูนทวีโดยหลวงพ่อเนื่องนะครับหลวงพ่อเนื่องนะครับปีนี้งวดแรกเลยนะครับให้มานะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยให้หลัก1หลัก10ให้หลัก5หลักหน่วยให้หลัก8จับคู่นะครับ2ตัวให้มานะครับท่านผู้ชมหลักร้อยนะครับ10 13 17หลัก10นะครับ50 53 57หลักหน่วยนะครับ80 83 87นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับลาภผลพูนทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคนะครับชอบกระจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่17มกราคม65นะครับล่างชุดสรุปนะครับยาโมออกศึกนะครับยาโมออกศึกนะครับสวัสดีปีใหม่ต้อนรับปี65นะครับให้มานะครับให้หลัก2หลัก3หลัก7หลัก9หลัก2หลัก3หลัก7หลัก9นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับ4หลักนี้ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับตัว2ตัวนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับโชคดีมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้ปี65ทุกคนปลดหนี้ปลดสินทุกท่านนะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับกราบสวัสดีครับ